การลุกเหมิดอากรฝรั่งเศสฝรั่งเศสยี่สิบหกกันยายนหนึ่งเก้าหนึ่งแปด เฮ้ยไปเร็วพวกเรามาทางนี้เร็ว เดินมา ถืออุปกรณ์ของคุณแบบนี้อ๋อโอเค เดี๋ยวขวานะค่อยเดินไป ไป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 เฮ้ยเดี๋ยว ต้องใช้เมาส์คลิกไว้ ไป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  ไปดิ ระเบิดระวังระเบิด เฮ้ยยังยังยัง ไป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  ไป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 ตามมาตามมาเฮ้ยระเบิดไม่ ลุงเฟดดี้ เอาแต่เริ่มเลยเหรอ สิบแปดเดือนก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกา
The last three years of war have shown no mercy to either side.
ในช่วง สามปีที่ผ่านมาของสงคราม ไม่ได้มีซึ่งความเมตตาจากทั้งสองฝ่าย
The bitter fighting continues across Europe over land, sea, and air,
การต่อสู้อันขมขื่นยัง คงดำเนินต่อไปทั่วยุโรป ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ
leaving behind mountains of casualties
ทำให้มีผู้เสีย ชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
and many more broken souls.
และผู้ที่จิต ใจแตกสลายอีกมากมาย
The United States till now had remained neutral,
จนถึงตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังคงวางตัวเป็นกลาง
but the mounting economic pressure and the return of Germany to unrestricted submarine warfare
แต่ด้วยแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่เพิ่มสูงขึ้น และการกลับมาของเยอรมนี สู่สงครามแบบไร้กติกา
finally awakes the sleeping giant.
ในที่สุดก็ ปลุกยักษ์ที่กำลังหลับไหลให้ตื่นสักที
On April sixth, nineteen seventeen,
วันที่หกเมษายน หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
the United States declares war on Germany.
สหรัฐอเมริกา ได้ประกาศสงครามกับเยอรมนี ไม่กี่เดือนหลังจากประกาศ
Within months of the declaration, the U S Army launched the first universal draft.
กองทัพสหรัฐก็ได้ เริ่ม ในการเกณฑ์พล
And despite enduring segregation in their own country, over three hundred sixty thousand African Americans enlist,
และแม้จะมีเงื่อนไขการแบ่งแยกเชื้อ ชาติในประเทศอยู่ ชาวอเมริกันแอฟริกันกว่า สามแสนหกหมื่น คน สมัครสมาชิกด้วยความ กระตือรือร้นที่จะแสดงความรักชาติ
eager to show their patriotism in hopes of returning home as heroes.
ในความหวังที่จะได้กลับมากลับบ้านในฐานะวีรบุรุษ และเจมส์
James
เป็นหนึ่งในคน
is one of these men.
เหล่านั้น อ๋อคนที่ลุงเฟรดดี้ผลักเมื่อกี้คือชื่อเจมส์ เอาว่ะ chapter ที่หนึ่งกลับไปที่แนวรบ
Dear Brother James,
ถึงเจมส์น้องรัก
I hope this letter finds you well and that working at the docks is not too bad.
พี่หวัง ว่าจดหมายฉบับนี้จะถึงนายนะ และงานที่ท่าเรือไม่เหนื่อยเกินไปใช่ไหม
It's good to receive news from you
ดีใจนะ ที่ได้ข่าวจากนายและที่บ้าน
and from home. Keeps my mind off of the war.
มันทำให้ พี่ลืมเรื่องสงครามไปได้บ้าง
We wallow in the trenches,
พวกเราเกือบกลิ้งอยู่ในสนามเพลาะ
in the mud among the rats and the dead bodies, afraid that if we stand tall, we might catch a bullet.
ในโคลนที่เกลื่อนไปด้วยหนูและซากศพ หวาดกลัวถ้าเกิดยืน สูงอาจจะโดนกระสุน ได้
But if you take anything from my letter,
ถ้านายจะ ได้อะไรสักอย่างจากจดหมาย ฉบับนี้
I want it to be this.
ก็ขอให้เป็นสิ่ง นี้
Do whatever you can
คือทำทุกอย่างที่ทำได้ นะเพื่อที่อยู่
to stay away from this madness.
ให้ห่างจากเรื่องบ้าๆนี้
You followed me everywhere when we were kids.
เราตามพี่ไปทุกที่เลยตอนที่เรายังเด็ก
But please,
แต่ได้โปรดเถอะ เจมส์อย่าตาม
don't follow me here, James.
พี่มา
There is nothing here but misery
มันไม่มี อะไรเลยนอกจากความทุกข์ยากและความ ตาย
and death. Be safe.
รักษาตัวให้ ปลอดภัยและอยู่บ้านนะ
Stay home. Freddie.
จากเฟรดดี้ เอาว่ะเฟรดดี้ไม่อยากให้เจมมา มึงลงรถแล้วก็รีบเดินดิว่าเฮ้ยมึงชึกช้าอึดอัดอะไร ไม่ทันแล้วพี่ <laughs> มาแล้ว ไปลุย
เป็นทหารเว้ยรีบๆเลย
เออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องเร่ง ค่ายฝึกสหรัฐอเมริกาสิบหกกรกฎาคม
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ไปไปไป
ให้เดินไปไหนเนี่ย ฝึกซ้อมเหรอ
ในยุคนั้นมันยังมีการแบ่งเชื้อชาติอยู่เลยอะ ปัจจุบันก็ยังมีแบ่ง แม่ง
คนดำมาห้องนู้นเลยไปห้องนี้
เออกูรู้แล้ว พูดดีๆก็ได้ <laughs> ไป ขึ้นโอเค ทำอะไร อ่ะเปลี่ยนชุด ไปไป จดหมายอะไรเก็บได้ปะ อ่านดิ อะไรอ่านวะ เปิดนี่เหรอเปิดจุดก่อนโอเคกดจุด อ่านก่อน ตอนเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งในเดือนเมษายน
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
หลังจากสงครามได้เริ่มขึ้นในยุโรปมามามากกว่าสองปีครึ่ง ประธานาธิบดีวูดโรว์สันอะไรอะวูดโรวิลสันพยายามที่จะเลี่ยงสงครามให้ได้นานที่สุดและความคิดเห็นของสาธารณชนส่วนใหญ่ก็ยังคงต่อต้านการแทรกแซงของสหรัฐ โอเคไป
เฮ้ยมึงอ่ะช้าจังวะ
เออรู้แล้วพูดดีๆก็ได้
ตีแม่งเลย
ไปเจมส์ไปเว้ย
ไปแล้วเฮ้ยมึงก็โอ้ยเลย
เออเออไปปึ๊กปึ๊ก โอ้ยคิดถึงลุงเอมิลเลยอะ ฉากเดียวกันเลยฮะ ตี เออ ไป ตี ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะหยิบหิน
มึงโยนดิวะเฮ้ย
เอ้ยกูรู้แล้วมึงอย่าเร่งมึงอย่าเร่งดิ
ไปหยิบมาใหม่
มึงอย่าเร่งอย่าเร่งกูปาหัวแม่งเลย พับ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 ครับครับครับไป โอเค พับพับพับ หยิบ ไป ขึ้น ไปไป เฮ้ยอะไรของอะไรหยิบก่อน สมุดงูเฮ้ยหยิบไม้
ช้าอีกแล้วโอ้โหเป็นของความจริงๆมึงตายแล้วเนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้วอย่าเร่ง
เฮ้ยมึงอ่ะ เอาไว้พื้นไปกวาดพื้น
ไม่ยังแบ่งแม่งแบ่งเชื้อชาติด้วยแบ่งคนขาวคนดำอ่ะ ไม่ให้คนขาวไปชักธงไม่ให้คนดำไปกวาดขยะไอเวน
Dear Freddie,
ถึงพี่ชายเฟรด ดี้
it's good to hear from you.
ดีใจที่รู้ข่าวพี่นะ
Sorry to disappoint, but it looks like I'm following you around again.
ขอโทษที่ผม ทำให้ผิดหวังนะพี่ แต่ดูเหมือนว่า ผมจะตามพี่มาอีกแล้ว
I've already enlisted with the fifteenth New York National Guard Regiment,
ผมได้สมัครเป็นทหาร แล้วกับ กองพลที่ สิบห้ากรมทหารพิทักษ์ มาตุภูมินิวยอร์ก
or the old fifteenth,
หรือกรมเก่าที่สิบห้าตามที่เขาเรียกกันนะนะเราฝึกเสร็จแล้วและ
as they call us. We're done with our training and on our way to the front.
กำลังเคลื่อนพลไปที่แนวรบ เราต้องนั่งเรือจากนิวยอร์กไปฝรั่งเศส
We'll sail from New York to France. We're on our way to help you win the war.
พวกเราเราไปช่วย พี่เอาชนะ สงครามนะ
But don't you worry about me.
พี่ไม่ ต้องห่วงผมนะ
I can take care of myself just fine.
ผมดูแล ตัวเองได้
Your little brother,
จากน้องชายของพี่
James.
เจมส์
โอ้ตามมาจนได้
เก้าเมษายนหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
April ninth, nineteen seventeen, Vimy Ridge.
วิมิริต
This geographic stronghold, held by the Germans since the early days of the war, remained impenetrable.
ที่มั่นทางภูมิศาสตร์แห่งนี้ พวก เยอรมันยึดครองตั้งแต่ ช่วงเริ่มต้นของสงคราม ยังไม่สามารถเจาะเข้าไปได้
In the latest attempt to break through the German defenses, ground forces were ordered to team up with the British Royal Flying Corps.
ในความ พยายามครั้งล่าสุดที่จะทะลวงแนวรับของเยอรมัน กองกำลังภาคพื้นดินก็ได้รับคำสั่ง ให้ร่วมมือกับกองบินหลวงแห่งอังกฤษ เฮียบินนานยังถึงยัง <laughs> เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวละครใหม่เหรอ
Before launching the attack,
ก่อนเปิดการโจมตี
the soldiers were given a moment to write to their loved ones.
เหล่าทหารมีเวลานิด หน่อย เพื่อเขียน จดหมายถึงคนที่รัก อืม
ไม่ได้เขียนไอ้เหี้ย ระเบิดลงเหรอเมื่อกี้เสียงระเบิดปะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Aim.
มีปัญหาอะไรกันนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มีอะไรอ่ะ เกิดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มาตามมานี่มาดูแผน
Interrupted by George's unconventional landing,
จากการทราบข่าวว่าจอร์จมีการลงจอดที่ผิดวิสัย
Freddie soon learned that his unit was going to take part in the operation and be paired up
เฟรดดี้ก็ได้ รู้ว่ากองพลของ เขา ต้องการเข้าร่วมในปฏิบัติการนี้ด้วย และก็ต้องร่วมทีมกับนักบินอังกฤษที่ไม่
with the peculiar British pilot,
ธรรมดาคนนี้อ๋อ
now grounded
ผู้ซึ่งกำลังทำหน้าที่บนภาคพื้นโดยไร้ซึ่งเครื่องบินให้บิน
without a plane to fly.
อืม
ปล่อยพวกเราเตรียมเปิดการโจมตี ปล่อยด้วยครับผมทุยผม ผู้ซึ่งกำลังทำหน้าที่บนภาคพื้นโดยไร้ซึ่งเครื่องบินให้บิน
โอเค พูดสลูหลาเลยเฮียก็ซ่อมเครื่องบินนั่นแหละ <laughs> นี่อะไรเนี่ย ของปากกาไป
ตามมานี่พวก
โอเคครับ
ไปดูเครื่องบินกัน
ไป ทำไงวะอ๋อเนี่ยเอาเครื่องมาใส่ใช่ไหมเครื่องบินลำใหม่โอเค ไปไป เฮ้ยอันนี้หยิบได้ เฮ้ยดอกป๊อปปี้ เอาไม้ไปทำอะไรวะน่าจะปาอะไรทุกอย่างข้างบนนั่นน่ะ ใช้อะไรบ้างนะ ใบพัดเหรอใบพัดเครื่องแล้วก็ล้อใช่ไหม นี่เนี่ยใบพัดที่มันหยิบไม่ได้อะ ต้องปาบันไดป่ะวะ อ่าปาบันไดขึ้นขึ้น กดใช่ไหม อ่านี่ไม่ยากไม่ยาก ลองหัวพี่ลองหัวเดี๋ยวหัว ปัดลงหัวแม่งเลย อ่า
เยี่ยมเลย
easy ไม่ยากเกินความสามารถเราหรอกครับผม มีไหม ใบพัดกับล้อไป เก็บไม้ไปด้วยเผื่อได้ไปอีก เฮ้ยไปดิ นี่ไงขโมยลำนี้ได้ปะ นี่จะลอยก็ไอ้ลอยอยู่ข้างบนไง ฮุบ เออ อะไรวะเนี่ยตาสัญลักษณ์ เดี๋ยวลากก่อน ไปลากมา ไม่ยากไม่ยาก ด่านแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละมันก็ไม่ยากด่านหลังๆแม่งยาก เฮ้ยขึ้นดิมึงจะโดดลงไปไหมไม่ใช่ปลามึงจะปลาทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวงง ขึ้นขึ้น โอเค เก็บมา อ่า ไป ทำอะไรพี่ เนียนซ่อมรถเหรอเอ้ยเดี๋ยวซ่อมเครื่องบินเหรอ อู้งานนะอู้งานแน่เลยเนี่ย หยิบด้วยเอาไม้ไปด้วย ใส่ ใส่ไงวะ ใส่ไงอ่ะ อ่าตรงนี้ เยี่ยม ไปต่อ ฝั่งนี้ยังไม่เดินใช่ไหม เจอของแล้ว นี่ไง พอลงมา โอ้ยไม่ยากไม่ยาก โอเคไป ได้แล้วเว้ย ง่ายง่ายง่าย เตรียมบินแน่เลยวะ เริ่มงานเลยเหรอเริ่มงานเลยปะ โอเคนะน่าจะได้บินเลยแหละ โอเคครับผมนายเรียบร้อยครับ อ่า cutscene โอเคซ่อม เดี๋ยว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  มันเครื่องติดอ่ะเฮ้ยมึงมึงไปแล้วไปแล้ว โอ้ยไปแล้วตามเร็วคุณบินไปแล้ว <laughs> ต้องวิ่งตามเหรอ โอ้โหจะบินได้ไหมเนี่ยสภาพนี้ เฮ้ยไม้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  หลบไม้เลยหลบไม้หลบไม้หลบไม้ เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน จะบินได้ไหมเนี่ยสภาพนี้ ไปไปยาวยาวเอ้ยยัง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 ไม่โดนไม่โดนเกือบโดนเกือบโดน ไปไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเกือบ ไปไปถัดแล้วนิดเดียวนิดเดียว วิ่งยาวอย่าหยุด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 ไปไปยาวยาว เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เย้ <laughs> โคตรทรหดเลยกว่าจะได้บิน นั่นไงลูกต้องขับเครื่องบินเองด้วยเนี่ย ลวงโชว์เด็กมันดูหน่อย โอเคซ้ายขวาหน้าหลัง ระวังนกเหรอ เอ้ยนกนกนกอย่าหลบหลบนกหลบนกก่อนหลบนกก่อนเดี๋ยวต่อไปถ้าหลบต้องหลบกระสุนแน่เลยวะ อันนี้หลบนกไปก่อนเขาซ้อมอันนี้ซ้อม tutorial tutorial ให้เราคุ้นชินกับเครื่องบินก่อน โอ้ยเยอะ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  นี่ปิดเสียงเพลงไว้นะว่ามันมันมีลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้โหนั่นอย่างว่าแล้วหลบเครื่องบิน อันนี้นกเหล็กนกเหล็กหลบนกเหล็กนกเหล็ก เฮ้ยจอยโอ้โหยิงด้วยยิงด้วยอะไรอะไรไม่ได้หรอกกูเซียน ยิงผมไม่ได้หรอกน้อง ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่ เฮ้ย อะไรอะไรไปไปไปไกล ยังอีกยังอีก โอ้ง่ายไปวะ เฮ้ยมีบอลลูนด้วยเหรอ ทิ้งระเบิดชิบหายแล้วผมไม่น่าพูดเลยมันง่ายหรือเปล่า นี่เล่นของยากเลยแม่งเอาทิ้งระเบิดแล้ว แม่งไม่น่าพูดเลย เฮ้ยไม่ซ้ำตื่นเต้นยังวะ เฮ้ย ไอ้ทางโน้นโอ้ยโดนจะโดนจนได้ โดนจนได้ระเบิดอีกระเบิดอีก เดี๋ยวตั้งใจเล่นก่อน จบยัง ยังอีก เฮ้ยเยอะเยอะ เฮ้ยใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วอย่าอย่าอย่าลงเลยลงเลยลงเลย ไม่ได้หรอก จบยัง จบเพอะ โอเค โอ้ยจบ
Despite his haphazard flying,
แม้ว่าเขาจะบินไม่เก่งบินไปบินมาแบบส่งเดช <laughs> แต่จอร์จก็สามารถระบุตำแหน่งเป้าหมายได้
George managed to pinpoint the enemy's location.
โอ้ยเก่งเว้ย
He relayed the information to Freddie,
เขาส่งข้อมูลให้เฟรดดี้
who then launched a strike on the enemy cannons.
ผู้ซึ่งต่อมาก็ได้โจมตีปืนใหญ่ของศัตรู
But despite the triumph of reclaiming Vimy Ridge after three long years,
และแม้ว่าจะคว้าชัยชนะและยึดวิมี่ คืนมาได้ หลังจาก การใช้เวลานานถึงสามปี
their victory was marred
ชัยชนะของพวกเขาก็ถูกบดบังด้วย
by the dead bodies
ศพ ที่เกลื่อนกลาดไปทั่วไหล่เขา
strewn across the hillside.
สามปีเลยวะ
โอ้ยโหดหูเหมือนกันนะ